ธรรมะจริงๆเนี่ย มันไม่ใช่ภาษาหรอก มันเป็นสภาวะมันเป็นของจริง เป็นสัจจะเป็นอันเดียว รู้จักคำว่าสัจจะไหม แปลว่าอันเดียว พวกเรามันมีสองอัน แต่ธรรมะสัจจะจริงๆมันมีอันเดียวทำไมถึงว่ามีสอง พวกเธอมีสุขมีทุกข์ มีดีมีชั่วมีผิดมีถูก มีรักมีชัง มีบุญมีบาป แต่ธรรมะเนี่ย มันเป็นอันเดียวเรียกว่าเอคตา ในภาษานั้นเรียกว่า เห็นความโง่ของตัวเองนั่นแหละคือเห็นธรรม ไม่ได้เห็นอย่างอื่นหรอก รู้ว่าตัวเองโง่ขำตัวเองมากเมื่อไหร่รู้ว่าตัวเองโง่เริ่มฉลาดแล้ว เห็นสัจจะแปลว่าความจริงเนาะ เห็นอะไรล่ะเห็นความไม่จริง เห็นความไม่จริงพวกเรากับว่าจริง เห็นอะไรเห็นความไม่จริงเห็นอนิจจัง เห็นความแปรปรวนไม่เที่ยง เมื่อก่อนเป็นสาว <laughs> ตอนนี้ไปไหนล่ะหายไปไหน เห็นอะไรล่ะ เห็นความเปลี่ยนแปลง